สบายดีทางลาว สวัสดีทางไทย สู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบ่อน บรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณ 7 โมงกับ 19 นาทีพี่น้อง มื้อนี้นาตาลีก็สิพาพี่น้องย่างเลาะชมฝนตกพี่น้อง พายุเข้า ก็มืดมาสองมื้อสามมื้อแล้ว มื้อนี้ก็เลยตกซะเนาะพี่น้อง ตกช่วงประมาณตี 2 ตี 3 พี่น้อง ตีนี่แหละ <laughs> ตี 2 ตี 3 พี่น้อง ก็นำๆ เลยจนฮอดมื้อนี้ จนฮอดตอนนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็เบาบางจักหน่อยแน่แล้วพี่น้อง น้ำก็ยังไหลอยู่ แถวหนทางน่ะแม่นเปื้อนเบิดพี่น้อง น้ำคันก็กัดง่ามตีนพี่น้อง เฮาย่าง หัวตีนนาตาลี นิ้วตีนมันถี่ พู้นพี่น้อง น้ำน่ะไหลพู้น แม่นเบิดพู้น ก็ตกมาบางหม่องก็บางเทื่อก็แฮง บางเทื่อก็ค่อยพี่น้อง ฝนก็ได้ ผู้ลางคนเพิ่นว่า นาตาลี ฝนตกสิบ่ย้านฟ้าด่างบ่ ก็ย้านอยู่ละวะ ก็ย้านอยู่นั่นละเนาะพี่น้อง ฮู้บ่ ตอนนาตาลีย่างเห็นเอาอันสนองเงิน ได้ดังเลยผ้าก็ได้ เอาสนองเด็กลงก่อนว่าน้ำคันมันกัด พอเฮาปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็สิบ่เป็นหยังละว่าเนาะพี่น้อง แต่ขนาดเพิ่นขึ้นเครื่องบิน เพิ่นก็ยังปิดโหมดเครื่องบินว่าซั่นซะเนาะ ก็ยังอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าจั่งซั้นหรือว่าแนวใดวะ นางก็สิบ่เว้าหลายดอกพี่น้อง เอาจัก 8 นาทีก็พอแล้ว พอหอมปากหอมคอ ที่จริงก็อยากย่างลงบ่อนนั้น สิย่างออกไปจักหน่อย ออกลงทุ่งลงท่าไปจักหน่อย ถ้าแม่นว่ามันตกแฮง เฮาก็สิได้ไปเก็บจิหล่ออยู่เนาะพี่น้องเนาะ หาเก็บจิหล่ออยู่น้ำห้วย น้ำห้วยมาก น้ำไหลนะพี่น้อง พี่น้อง บ่ได้ บ่ได้ ฟ้าเหลื่อมแฮงพี่น้อง หยุด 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 เดี๋ยวค่อยต่อ เดี๋ยวจะไปเลาะพู้น น้ำกำลังไหลมาเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะค่อยต่อนำหลังพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้ หยุดก่อน กลับมาต่ออีกพี่น้อง หลังจากที่ว่าฟ้าเหลื่อม เฮาก็กลับคืนไปพักผ่อนพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องมาชม ป๊าดโธ่ น้ำ โอ้ บ่แม่นถนน <laughs> ถนน นึกว่าน้ำ พาพี่น้องมาชมฝนยามมื้อเช้าพี่น้อง ชมไฮ่ชมนา ป๊าด ยอดยังคือบักคักแท้นะ มันโป่งใหม่พี่น้อง ยอดบักอึ จั่งซี้เลยพี่น้อง หลังจากเราฝนตกแล้ว ยอดผักยอดหญ้าก็บ่งเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวอิ่มเนาะ ก็เว้าบ่อยากสะดวกปานใด กินกับหน่อไม้ต้ม กับแจ่วปลาแดก แล้วก็อ่อมบอน <coughs> ฝนก็ตกคักตกแน่พี่น้อง ตกคัก ตกโพดตกโพเนาะพี่น้องเนาะ ตก ตก ตกประมาณตี 2 ตี 3 พี่น้อง แม่น ตี 1 ตี 2 น่ะ น้ำรั่วเลยพี่น้อง จนฮอดเดี๋ยวนี้เลย รั่วน้ำพี่น้อง เต็มไฮ่เต็มคัน น้ำล้นห้วยล้นฮ่อง ข้าวก็งามพี่น้อง คันฝนตกจั่งซี้นะพี่น้อง ตอนแรกนาตาลีออกมา 7 โมง 16 นาที เพราะว่าฟ้าเหลื่อมฟ้าแตก นางก็กลับเข้าไปคือเก่า นางก็ย้านพี่น้อง คือจะว่าเหลื่อมน่ะสอดเข้ามาในโทรศัพท์ เหลื่อมมับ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  ห้วย น้ำพัดสิสอด นางก็เข้าไปเลยพี่น้อง บรรยากาศคักเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศคักเลย พาพี่น้องมาชมเบิ่งชมสวน <laughs> ชมสวน ปานหมอลำเรื่อง คือหมอลำเรื่อง ชมฮั้วชมสวน ถ้าพ่อถ้าแม่ ว่าจั่งซี้ หมอลำเรื่อง โอ้ย ฟ้าก็คือสิบืนเนาะพี่น้อง โอ้ย เกิบนางกะหลุดแล้วพี่น้อง ปะมานี่แหละ มาจั่งเอา ถ่ายคลิปจบก่อน เพราะว่าเกิบขาดอยู่แล้วนะพี่น้อง ถือกิ่งเดียวไปก่อน ถ้าบักคักพี่น้อง น้ำบรรยากาศคักๆ น้ำล้นเต็มเลย ก็สิมีทางไปบัดนี้ <coughs> ลืมไปถือเกิบ อันเกิบเหียนมา มันละขาด บรรยากาศพี่น้องโคตรงาม โคตรสวย โคตรงาม เบิ่งนะ สิแคปหน้าจอเข้าไปก่อนพี่น้อง มุมนี่คือว่าคักเนาะพี่น้องเนาะ ปั๊บ คักกะด้อ จั่งซี้แหละพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮา อยู่ห้วย อยู่ไฮ่อยู่นา งวกทางใดก็งาม งวกทางใดก็งาม หันทางใดก็งาม บรรยากาศพี่น้อง <coughs> ฝนตกลงมาก็สองมื้อสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เรียนติด บางมื้อก็แฮง บางมื้อก็ค่อย บางมื้อก็บ่แฮง บางมื้อก็ปอยๆ รินๆ แต่ว่าบางนี้ก็แฮงพี่น้อง แฮงคักแฮงแน่ แฮงโพดแฮงโพพู้นแหละพี่น้อง แฮงนั่นล่ะ อันนาตาลีนอนอยู่ในเฮือน นอนอยู่ในห้อง นอนในเฮือน ก็มาคิด อันคือเขาจะเว้าหั้นนะ ว่าฝนตก 7 มื้อ 7 คืน ไม่มีแสงตะเว็น ไม่มีแสงแดด นางละมาคือตกใจย้านจั่งซั้นพี่น้อง ถ้าว่าฝนตกคือเมื่อคืนนี่ ถ้าว่าบ่มีแสงแดด แสงตะเว็นน่ะ ป๊าด จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง นั่งนอน นอนคิดวาดภาพหั้นนะผู้เดียว ตามภาษาบ้าๆ บอๆ แล้วพี่น้อง ตอนนี้นาตาลีก็มากั้งคันฮ่มยืนเว้าแหวะๆ อยู่เด้พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า พุ้นแหละสิเลาะฮอดพุ้นแหละจั่งสิกลับคืนมา เพราะว่าเกิบกิ่งเดียวพี่น้อง ขาดกิ่งหนึ่ง ยังกิ่งหนึ่ง เกิบบ่ดี <coughs> ป๊าด บรรยากาศพี่น้องเนาะ โพดโพงามเลย แต่ว่าขอร้องฟ้าอย่าดง ฟ้าอย่าดังเด้อ ฟ้าดังนะนั่ง เฮาบ่หลับพี่น้อง เฮาย้าน โอ้ย พี่น้องกินข้าวอิ่มซะปะแน่นท้องเด้อพี่น้อง ก็ดีเฮาออกกำลังกายพอดี ถ้าว่าฝนตกแฮง หม่องที่ว่าห้วยน้อยห้วยหยังอันนั้น น้ำมันสิรวดจั่งซี้พี่น้อง เฮาไปหาเก็บจิหล่อได้ได้ <coughs> ป๊าดโธ่ คักพี่น้อง งามข้าว งาม งามข้าว งามบรรยากาศพี่น้อง ฝนตกริน ก็มอๆ สิห่ออิหยังพี่น้อง สิห่อข้าวบ่ เดือน 9 เด้พี่น้อง หม้อแล้วเนาะ หม้อแล้ว ก็ช่วงนี้ เวลานี้ ช่วงนี้ ตอนนี้พี่น้อง เขาเจ้าไปขุดหัวกอยพี่น้องเนาะ ฝนตกริน กินนึ่งกอยใส่นั่น ใส่หมากอึ ก็แซ่บเด้พี่น้อง ใส่หมากอึ ใส่น้ำตาล พาพี่น้องย่างน้ำแต่เดิกพี่น้องมื้อนี้ น้ำฝนความว่าเย็นพี่น้อง เย็นฉ่ำๆ เย็นมีแฮงพี่น้อง น้ำฝน โอ้ย ถือเกิบข้างเดียวพี่น้อง น้ำปัก น้ำหญ้าปัก มาเบิ่งจะว่ามีปลาบืน โอ้ ปลาบืนก็บ่กล้าเอาดอก ย้านปลาซุมื้อนี้พี่น้อง <coughs> บ่มีดอก ข้อยจอบมา ย้านว่ามันบืนแล้วมันเห็นแล้วมันสิกลับหั้นนะพี่น้อง โอ้ย วิวซะบ่งามแท้เบิ่ง แคปหน้าจอก่อน ก็ยังมืดคือเก่าพี่น้อง ฝนกะ <coughs> พายุเข้าคือสิได้เนาะพี่น้องเนาะ จักเข้าแฮงเข้าค่อยนางก็บ่ฮู้ บ่ได้เบิ่งข่าวเบิ่งคราว บ่จักดอกพี่น้อง ขนาดวัน จักวันหยังมื้อนี้ มื้อนี้วันพุธหรือว่าหยังก็บ่ฮู้ โทษเด้อคันเว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง กะฝนกะรินปอยๆ จักหน่อยพี่น้อง มันก็บ่แฮง มันก็เซาแล้ว เฮาก็เลยออกมาถ่ายคลิปได้พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศฝนตกรินยามมื้อเช้า แต่ว่าช่วงนาตาลีออกมาช่วงก่อนๆ ช่วงใดวะ ช่วง 7 โมงบ่ ช่วงนั้นแหละ ฟ้าผะเหลื่อม ฟ้าฮ้อง ฟ้าดังนะ กลับเข้าไปอีกพี่น้อง ย้าน ย้านระเบิดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเหลื่อมสอดเข้ามาในโทรศัพท์ เหลื่อมแหย่เข้ามาในโทรศัพท์ โอ้ย ไม่เอานะ อัน เข้าเฮือนก็คือปลอดภัย เข้าบ้าน เข้าเฮือนก็ปลอดภัยพี่น้อง ถ้าว่าเข้าฮ่มไม้ก็ เฮาก็ยังบ่มั่นใจคือเก่าเนาะพี่น้อง น้ำพี่น้อง โพดโพคักขนาด บรรยากาศ เห็นน้ำแล้วคิดพ้ออัน พายเฮือหลิ้นกับหมู่พี่น้อง อันนาตาลีน่ะนั่งอยู่หัวเฮือ หมู่น่ะขัดท้าย หมู่กับหมู่พะมักหยอก หมู่ตลกพี่น้อง <laughs> พายเฮือเข้าไปบ่อนใดมีฮังมดแดงก็เอาหัวเฮือน่ะไปซบเข้าบ่อนฮังมดแดงหั้น แล้วก็มันขบมาเพิ่นก็หัว อันหมู่น่ะก็เนาะ ความหยอกกันพี่น้อง เว้าให้ฟัง เอาหัวเฮือน่ะไปซุบเข้าบ่อนฮังมดแดง บ่อนเหี่ยวไม้หย่อนคือจั่งซั้นหั้นนะ บรรยากาศ 99 องศาเลยพี่น้อง 800,000 เลย ป๊าดโธ่ กินลมชมวิวยามมื้อเช้าพี่น้อง อยู่ทุ่งอยู่ท่า หลังจากที่ว่าฝนตกเบาๆ จักหน่อยนางก็ออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาชมวิว ชมวิว ทั้งเผ็ดพี่น้อง กินนั่นแจ่วยังหูผาหูผาอยู่ โอ้ นะ อันนายายแต๋วก็งามพี่น้อง นี่ นี่เด้ ไฮ่นี่นางเต้น นาตาลีมาดำซอยเพิ่น ขึ้นตอนเที่ยง ฟ้าวขึ้น ก็งามอยู่ แต่เป็นข้าวเจ้า ปีนี้ช่วงนี้เดือนนี้ อัน ได้คู่ละคนเข้าก็คือสิงามพี่น้อง เพราะฝนตก ฝนตกถืกฤดูถืกเวลาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่านานาตาลีพู้นแหละ ทางพู้น ทางอันพู้น ทางต่อหน้าทางพู้นแหละพู้น มันใกล้ห้วยใหญ่พี่น้อง ทางพู้นแหละ ย้านน้ำอันขึ้นมาท่วม ว่ามันหากะได้ครึ่งห้วยน้ำพี่น้อง น้ำมันอั่งมันเอ่อมาทางอื่นพู้นแหละ ฝนตกทางอื่นมันก็ไหลมานะพี่น้อง ก็ขอบคุณคุณหลายๆ เด้อ สู่ผู้สู่คนพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่ง กินลมชมวิวยามมื้อเช้าพี่น้อง ดีกว่าอยู่ซื่อๆ พี่น้องเนาะ มาบอกมากล่าวมาเว้ามาเฟิงมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าบ้านนาตาลีจังซี่พี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง ในระหว่างช่วงประมาณ 7 โมงกับ 8 โมงเนาะพี่น้อง 8 โมงกว่าๆ ช่วงนี้พี่น้องเนาะ ฝนก็ยังบ่เซาอยู่ ยังรินปอยๆ ยังรินแหยะๆ อยู่พี่น้อง ก็คาดว่าประมาณสิบ่ายๆ ก็คือสิส่วงหวะเซาหวะพี่น้อง เพราะว่าท้องฟ้ามันก็คือว่าสีไม้ๆ สีจังสว่างสว่างออกจักหน่อยพี่น้องเนาะ เอาละค่ะ ขอบคุณคุณหลายๆ ทุกผู้ทุกคน ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ผิดพลาดในขอโทษขออภัยเด้อจ้า ก็อย่าลืมพี่น้องกดติดตามรัวๆ ให้นางแหน่พี่น้อง คอมเมนต์มาหยอก คอมเมนต์มาถามนางแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดีค่ะ